สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับต้อนรับช่วงเวลารายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับทาง NBT เซาทีวีดิจิตอลช่อง11ครับ
สวัสดีแล้วก็ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ
<coughs> ครับ
วันนี้นะคะเริ่มต้นการทำงานวันแรกของสัปดาห์วันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม
ครับ
2565 ค่ะติดตามข่าวสารกันแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้อยู่กับพี่เบาเกลียงแล้วก็น้องยิ่งออมค่ะพิเศษสักนิดหนึ่งวันนี้นะคะเห็นบรรยากาศแล้ว
เราอยู่ที่ไหนน้องยิงออม
วันนี้เรามาสั้นจรกันที่เกาะแรดอำเภอดอนซักจังหวัดสุราษฎร์ธานีพี่เบาเกลียงถ้าคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศข้างล่างเรานี่โอ้โหชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ครับ ต้องบอกวันนี้เป็นวันแรกนะครับของปีงบประมาณไม่ 2566 ครับน้องยิงออม
ค่ะ
และก็เป็นวันแรกนะครับของสัปดาห์แรกที่ทางด้านสบคเนี่ยมีการปลดล็อกมาตรการเรื่องของโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นแน่นอนครับ
อืม
NBT เซาของเราครับแล้วก็กรมประชาสัมพันธ์เราก็ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนให้พี่น้องได้กลับมาท่องเที่ยวมาฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนกันเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับที่แรกที่เรามาเลยนะครับแหล่งข่าวชาวใต้สั้นโจรมาอยู่ที่เกาะแรดตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่ที่นี้เนี่ยบรรยากาศน้องยิ่งออมมาได้แต่คืนพันธุ์มั้ง
นั่นแหละ เรามาตั้งแต่แรกแต่ว่าคุณผู้ชมวันเย็นค่ะอากาศดีเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นก้อนแหลกๆที่น่ารักทางบรรยากาศแล้วก็ผู้คนที่นี่ก็น่ารักเหมือนกันเมื่อวานนี้มาซึ่งก็ได้มีโอกาสเดินชมรอบๆเกาะค่ะพี่เบาเกลียงนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องเกาะแรดค่ะตั้งแต่เช้านี้ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นข้างล่างนี้พี่เบาเกลียง
ครับ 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 ครับ
มีการและเขาเรียกว่าลักแค่
ลักกระชังปลา
ลักกระชังป้ามานะคะ
นะครับเขาบอกช่วงนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคใต้ลมเปลี่ยนทิศนะครับกระชังปลาที่อยู่ฝั่งด้านหน้าของเกาะก็มาไว้หลังเกาะเพื่อลบคลื่นลมนะครับเพราะวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ยมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับและก็ทะเลจีนใต้ส่งผลให้ร่องมรสุมเนี่ยพัดผ่านมาวันนี้ก็ทำให้วันนี้เราเนี่ยตื่นมาสดชื่นนะครับรับกับสายฝนเบาๆนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ดอนซักแห่งนี้นะครับประกอบกับเมื่อไรแต่คืนเนี่ยพี่น้องที่นี่เขาก็มีการกินเจ
มีการกินเจ
มีกิจกรรมมากมายนะครับ
ค่ะ
อยากอีรู้จักดอนซักไอ้หมากว่านี้อยากจะรู้จักก็แรดไอ้หมากว่านี้นะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
จากส่งถันนะครับมาพูดคุยในรายการแหลงข่าวชาวใต้ขออนุญาตข้ามมาในช่วงแกะประเด็นกันก่อนนะครับก่อนจะไปติดตามข่าว
ค่ะ
นะครับมาพูดคุยกับทางด้านของท่านจักริดควังชนจิตครับนายอำเภอดอนซักและท่านภูวนาถแก้วโอดนะครับผู้ใหญ่บ้านเกาะแรดครับสวัสดีสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ ครับผม
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้กับวันนี้
ะ
ครับ
ดีใจได้ออกมานอกพื้นที่
ค่ะ
ครับครับครับ
นะครับกับบรรยากาศชุ่มฉ่ำวันนี้กับท่านนายอำเภอ
ครับผม
ค่ะ
อยากให้ท่านนายอำเภอได้เล่าภาพรวมของดอนซักของเราสักนิดหนึ่งครับว่า
ครับ ครับ
อยู่ตรงไหนผันปลื้มพี่น้องที่ชมอยู่ในภาคใต้ได้รับทราบครับ
ครับ
ค่ะ
ครับอำเภอดอนสักนะครับก็เป็นอำเภอที่อยู่ทางด้านตะวันออกสุดนะครับติดทะเล นะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีรอยต่อติดกับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในการเดินทางมาอำเภอขนอมเนี่ยง่ายมากนะครับท่านก็สามารถ
อืม อืม
ออกจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็มาสู่อำเภอดอนสักนะครับแล้วก็ลงเรือไปเที่ยวเกาะสมุย
ครับ
ค่ะ
อำเภอดอนสักเราเป็นเมืองท่านะครับเมืองท่าท่องเที่ยว
อืม เมืองท้า ครับ
สู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก
ค่ะ
อืม
นะครับเรามี41ชุมชนหรือ41หมู่บ้านนะครับ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวในระดับชุมชนในทางอำเภอโดยผมเองในอำเภอดอนสักนะครับเมื่อมารับตำแหน่งนี่ก็พยายามส่งเสริมผลักดันกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนอย่างเต็มที่ภายใต้แนวคิดโครงการก็คือดอนสักมีดี
อืม ดอนซักมีดีนะ
นะครับ ครับดอนสักมีดีนี่
ค่ะ
อ่า
ครับผมจะประมวลเอาของดีในอำเภอดอนสักไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวดี
ผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ดี
อาหารทะเลที่จันเลิศครับ
อาหารดีโอ้
ที่พักที่เป็นธรรมชาติ
ครับ
นะครับและระบบนิเวศโดยเฉพาะนิเวศทางทะเลที่ดียอดเยี่ยมโดยเฉพาะอย่างนี้เรามีแหล่งปลาโลมาที่สามารถ
อืม อืม อืม
ชมได้เกือบแทบทุกฤดูกาลตลอดทั้งปี
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นโลมาถึงในบริเวณอ่าวไทยและ
ที่เราเรียกว่าโลมาสีชมพูนี่ใช่ไหมครับอ่า
สีชมพูนี่แหละครับ บริเวณเกาะแรด
ครับ
ลงเรือไปแป๊บเดียวจะพบทันที
ค่ะ
อืมนะครับ
นะครับผมยืนยันว่าลงเรือทุกครั้งพบโลมาทุกครั้ง
อืม
นะครับแล้วก็
อืม
นะครับ
ครับในขณะเดียวกันเราก็พยายามเชื่อมโยงทริปการท่องเที่ยว
ค่ะ
อืม
กับจังหวัดข้างเคียงโดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอขนอมนะครับเป็น one day trip คือนักท่องเที่ยวจากอำเภอขนอมเนี่ยก็จะออกจากขนอมช่วงเช้านะครับมาแวะที่เกาะแรดนะครับลงเรือดูวิถีชุมชน
อืม ครับ อืมอืม ครับ
นะครับ
อืม
ไปกับชาวประมงพื้นบ้านชมโลมาตอนเที่ยงขึ้นมารับประทานอาหารที่เกาะแรดถึงก็ถือว่าเป็นอาหาร
อืม
ชั้นเลิศนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะแรดก็คือเป็นหมูเน่านะครับ
ครับ หมูเน่าหมูเน่า
หมูเน่า
ซึ่งเป็นเมนูของเพลก็ว่า
นะครับ
ค่ะ
ได้นะครับ
อื
<laughs>
ก็ว่าได้แล้วก็ขึ้นชื่อมา
ม
ครับ
อร่อยผมยืนยันรับรอง
อ่า
นอกจากนั้นก็ ช่วยกันอุดหนุนนะครับส่งเสริมสื่อผลิตภัณฑ์ของชุมชนเป็น
อืม
อืม
ประเภทอาหารทะเลตากแห้งแปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นเคยก็แรดนี่ผมยืนยันขึ้นชื่อ
ครับ นี่
น่า
อร่อย
กะปิ
รัก
มากครับ
นี่แหละ
เอง
อร่อยมากครับเคยก็แรด
กะปิกอเรส อืม
นะครับผมใช้คำว่าเคยเพราะว่าเรา
ค่ะ
ครับ
โดยภาษาใต้นี่เรียกเคยนะครับ
บ้านเรานะเด็กเคย
อืม
ทำมาจากตัวเคยจริงๆนะครับจะเห็นกรรมวิธีการทำ
อืม อืมกุ้งเคยนะกุ้งเคยจริง
นะครับถ้าท่านมา
ก็มาก็
ๆห้อมกับห้อมกับ
ท่านจะเห็น กรรมวิธีการทำนะครับเอาตัวเคยขึ้นมานะครับทำตำกับทำกับมือแล้วก็
อืม อัน อันนี้มาถึงลงมาในพื้นที่เกาะแรดแล้วนะครับ
100% ก็แรดแน่นอนครับผมครับ
เกาะแรดต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามานั่งอยู่ที่โรงเตียม
ครับร้านโรงเตี๊ยมนะครับก็ถือเป็นโฮมสเตย์
อ่า โรงเตียมนี่
ค่ะ
เป็นร้านอาหารเป็นที่พักนะครับที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย
อืม
นะครับก็อยากนำเรียนไปถึง
ค่ะ
ความปลอดภัยด้านสุขอนามัยเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ทางอำเภอดอนสักเราเนี่ยทำมาตั้งแต่ช่วงก่อนช่วงโควิดยังคงระบาดนะในพื้นที่อำเภอดอนสักนะครับเรา
อืม
เอาผู้ประกอบการเนี่ยมันนำผู้ประกอบการเนี่ย สมัครข่าวเพื่อประเมินนะครับระบบมาตรฐานชานะครับปัจจุบันนี้พัฒนาไปถึงชาพลัสนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการนักท่องเที่ยวทางชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ
อืม ครับ อื ม
มาตรฐานชาพลัสก็คือมาตรฐานด้านสุขอนามัยเพื่อการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร
อืม อืม ครับ
โรงแรมที่พัก
อืม
นะครับบริการสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งหมด
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยืนยันได้นะครับว่าที่พักโฮมสเตย์ในพื้นที่อำเภอดอนสักและก็ในพื้นที่กอแรดนะครับต่างกาวแห้งของเราเนี่ยครับ
อ่า ครับ
ค่ะ
ผ่านมาตรฐานชาพลัสหมดแล้วนักท่องเที่ยวสบายใจได้ครับ
อ่าครับผม
ค่ะ
นี่เบื้องต้นกับคร่าวๆของอำเภอดอนสักกับน้องยิงออม
เบื้องต้น นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านของเรากันมั่งค่ะอยากให้ท่านผู้ใหญ่ค่ะได้เล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของชุมชนกอแรสักนิดนึงค่ะว่ามีความเป็นมาเป็นปรือค่ะ
ครับชุมชนวันกอเรสก็
ค่ะ
จากคำบอกเล่าของคนรุ่นสมัยเก่าแก่ครับ
ค่ะ
ก็ได้มีชาวจีนอพยพมาจากเกาะไหหลำประเทศจีนครับโดยการลงเรือสำเภาครับ
อืม
แล้วก็ มา ถึงเกาะแห่งนี้ครับ
ครับ
ได้เห็นว่าทรัพยากรทางทะเลค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์
อืม
แล้วก็ภูมิประเทศก็คล้ายๆกับเกาะไหหลำประเทศจีนอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนจีนไหหลำมีความชำนาญในเรื่องของการทำประกอบอาชีพประมงอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยได้สร้างหลักปักฐาน ยึดเป็นที่อาศัยทำมาหากินครับ
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ แล้วก็ ในปี 2549 ครับ
ครับ
ก็ได้มีสะพานเชื่อมจากฝั่งแหลมลืนฝั่ง
ครับ
ดอนสัก ข้ามมายังหมู่บ้านกอเรสครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี่คือเป็นเกาะคือไม่มีการเชื่อมต่อแผ่นดินใหญ่
ครับ
สัญจรไม่ได้
สมัยก่อนนี้การเดินทางก็ต้องใช้ จากกอเรสไปฝั่งก็ต้องเรือประมงขนาดเล็กจ้ะ
อืมแต่ผมมีสะพานทุกอย่างก็เข้ามานะครับ
ครับ
แต่ว่านิดหนึ่งผมค้างใจนิดหนึ่งคือคำว่าเกาะแรดเนี่ยมาจากไหนกับแรดต่อเต้าด้วยนะ
อ้าว
ครับ
ครับ
อืม
จากคำบอกเล่าว่าคำว่ากอเรสก็มีมาจาก พืชชนิดหนึ่งที่อยู่บนกอเรสสมัยก่อนมีค่อนข้างที่จะมากครับ ตอนนั้นก็คือคนสมัยก่อนคือใช้ ตอนเรสหรือว่ายานเรสเนี่ย
ยันเรดอืม
ครับ เอามาทำในเรื่องของอุปกรณ์ประมง
อืม
เช่นเอามาทำทรายข้าวเบ็ด
อืม
ทำเร็วดักปูหรือว่าเอามาทักทำเป็นทรายสมอลำเรืออะไรแบบนี้ครับนี่ก็คือ
อืม อืม มีหมาคนนี้ก็เลยเป็นที่มาก็เรด
ที่มา ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งกับว่ายานเรสเนี่ยเป็นความคงทนความเหนียวคงทนประมาณเรสอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อเนี่ยอดทนเหมือนเรด
อ๋อก็เลยเปรียบเทียบ
แข็งแรงครับ
แข็งแรง
ใช่ครับ
กับว่าแข็งแรงเหมือนแรด
เหมือนเรด อ่านะครับ
โอ้ไล่คนก็ได้ให้ส่งไส้กันไป ว่าเอ๊ะกอแรดต่อเต้านี่มีที่มาพันปรือนะคะที่นี่อะค่ะชุมชนกอแรดเนี่ยค่ะเรามีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรมาคะคุณยาย
อืม อืม
ของเราพูดถึงว่าความโดดเด่นนะมันจะมีหลากหลายครับ
ค่ะ
ไม่ว่าในเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยเรามีทรัพยากร
อืม
ทางทะเลแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีแล้วก็มีประวัติชุมชนที่จากไหหลำสู่กอเรสครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วเรายังมีศาลเจ้าเก่าแก่ซึ่ง คนจีนสมัยนั้นที่อพยพมาก็
ครับ
นำองค์เทพเจ้าติดมากับเรือสำเภาแล้วก็ได้สร้างเป็นศาลเจ้าถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ
โดยความเคารพนับถือของคนกอเรสมาจนถึงปัจจุบันครับ
อืมแล้วก็เป็นความเป็นอยู่เป็น
อืม
ครับ
วัฒนธรรมของคนที่นี่ตั้งแต่แรก
แล้วก็ ยังมีในเรื่องของ อาหาร ซึ่งเป็นอาหารที่ว่าถ่ายทอดมาจากคนจีนไหหลำเช่นหมูน้ำเหมือนที่ทางนายอำเภอได้เกินไปแล้วเมื่อกี้ครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือเป็นอาหารที่ว่า นักท่องเที่ยวมาและชอบ
คือเป็นพระเอกเลยมาต้องได้กินอืม
กินชอบทานมากใช่ครับ เหมือน signature ของ
ค่ะ
ครับ
ชุมชนเลยครับ
ดังไปแล้วตอนนี้
แล้ว
อืม
ก็ยังมีในเรื่องของอาหารทะเลที่ชาวประมงพื้นบ้านออกไปทำการประมงวันต่อวันเพราะฉะนั้นอาหารทะเลของกอเรสจะสด
ค่ะ
สดทุกวันครับแล้วก็รสชาติจะอร่อยครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ยังมีในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ ที่ชาวบ้านห้ามาได้จากประมงพื้นบ้านแล้วก็เอามาทำกันเอง
ครับ
มันมาแปรรูปใช่ไหม
โดยใช้ สูตรของ เฉพาะท้องถิ่นนี้คือเราเป็นสูตรที่ถ่ายทอดมาจากคนจีนไหหลำครับเราจะไม่มีสารืเคมีอะไรเจือปนเราจะใช้วัตถุดิบแล้วก็
อ ม
แค่เกลือได้มันนั้น
ค่ะ
ครับเอามาผลิตเช่นว่ากุ้ง
อืม
แนะนำเลยค่ะคุณยายมีกุ้งเคย
เคย
อืม
มีปลาหมึกแห้งมีกุ้งแห้งมีปลาวงครับ
ครับ
มีปลาเค็มปลากุเราราได้ไหมเนี่ย
ปลาลิ้นม่าก็มี
อืม
ปลาลิ้นมาปลาจวดมีแทบจะทุกชนิดครับและยังมี
เห็นแล้ว <laughs>
พวกกัง เนื้อกังนึ่งกัง ตังทั่ว
คงดีทั้งปีครับท่านนาย
นี่นะคะ
ครับ
อำเภอครับ
ในอำเภอ
อ่า
อันนี้คือปลาหมึกใช่ไหมคะ
ปลาหมึก
ใช่ครับ
ครับ
ปลาหมึก
ท่านนายอำเภอได้มาสัมผัสกอเรสและพันธุ์พืชบ้างครับในมุมมองต่าง
ผมประทับใจมากนะผมเห็นศักยภาพของชุมชนนะครับเราที่เราสามารถยกระดับจากการระดับชุมชนเนี่ยขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในระดับชาติ
ค่ะ
ๆอืม
นะครับต่อไปนี่ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับเชื่อมโยงกับขนอมเชื่อมโยงกับเกาะสมุยเกาะพะงันได้นะ
อืม สมมุติอ๋อครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าจุดได้เปรียบของเราคือดอนสักเราเป็นเมืองท่า
ครับ
ก่อนที่เขาจะลงไปเที่ยวเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าเนี่ยก็ต้องมาดอนสัก
ค่ะ
อืม
นะผมก็จะพยายามทำว่าอย่างน้อยดอนสักพักสักคืนนะครับผักข้าไปก็ได้ผักข้ากลับก็ดี
อ่าดอนสักพักสัก อ่าขากลับก็ได้เออ
ค่ะ
ได้หมดครับพอเรามีแหล่งอาหารที่มัน
เออ เออ
อร่อยที่สุดแล้วก็
ดอนสักพักสักคืน
แล้วก็ราคาถูก
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นต้องสร้างแนวคิดสร้าง concept นี้ให้กับนักท่องเที่ยวให้ได้ว่าไปเที่ยวสมุยก็จริงแต่ค่ากลับพักสักคืน
อืม
ค่ะ
นะครับมาดอนสักพักสักคืน
คุณไปนอนโรง คุณไปนอนโรงแรมหรู
นะครับ
ห้าดาวลองมาพักกับชาวบ้านกัน
ครับคุณมาวิถีชุมชนดูครับเรารับประทานอาหารที่มันอร่อยอร่อยนะครับปราศจากสารเคมีที่เป็นวิถีธรรมชาติด้วย
จะดู อืม ครับ
คุณจะได้การท่องเที่ยวที่อะไรได้หลายอย่างครับ
ค่ะ อืมอันนี้เราสองคน
อืม
ครับ
confirm มานอนเมื่อคืนนี้
ครับ
<laughs> ครับ
บรรยากาศดีก็อาหารร้อยอาหารทะเล
ครับผม
อร่อย
สดกัน
ครับครับ
นะครับ
นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะท่านผู้ใหญ่ค่ะเดี๋ยวเราถามสักนิดหนึ่งว่าตอนเนี้ยเกาะแรดเนี่ยคนเริ่มรู้จักเริ่มมาเที่ยวกันบ้างแล้วแล้วในอนาคตเนี่ยค่ะเราได้มีการวางแผนในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวของเกาะแรดพันธุ์พืชมาคะผู้ใหญ่
อืม
ในเรื่องของพัฒนาการท่องเที่ยว อันดับหนึ่งเลยเราก็ดูแลรักษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมธรรมชาติครับ
อืมครับ
อันนี้เราก็ มีในกลุ่มก็ดูแลกันอยู่แล้วครับ
อันนี้ต้องยั่งยืนนะ
ใช่ครับ
ครับอืม
อันดับที่สองกันในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีนี่เราก็อนุรักษ์และก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันครับ กันในแล้วก็ยังมีในเรื่องของอาหารที่ถ่ายทอดมาจากคนจีนไหหลำครับ
อืม
แล้วก็เรายังได้มีการตั้งกลุ่มอาชีพที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ครับ
ให้ชาวบ้านได้มี อาชีพเสริม
ครับ
แล้วก็อาชีพในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนครับ
ครับ
อืม
วันนี้นี่คนเข้ามาดูค่อนข้างจะมากนะครับอยากจะทราบว่าถ้าจะมาพักที่นี่มีที่พักกี่แห่งครับมีโฮม
อืม
ค่ะ
สเตย์กี่เจ้าผันเรื่องมั้งครับ
อืมอืมอืม
สำหรับโฮมสเตย์ของชุมชนบ้านเกาะแรดตอนนี้เรามีอยู่9 ที่ครับ
อืม
อืม
9 ที่แต่ว่าประมาณ10 กว่าหลังครับ
10 กว่าหลัง
ค่ะ
ก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้แต่ละวันก็น่าจะถึง200
นะครับ
คนครับ
คือรวมถูกหลังแล้วเนี่ยได้ประมาณ 200 คน
รวมถูกหลังแล้วครับ
ค่ะ
แพงไหมครับ
มันจะมี
แพงไหมครับ
ก็เราจะคิดเป็นถ้าว่าเป็นเซ็ตพร้อมอาหารด้วยก็ต่อหัวก็900 บาทครับ
อันนี้รวมที่พักรวมอาหารทุก
นี่พร้อมอาหาร
รวม
ถูกต้องครับ
อย่างแล้ว
ที่พักครับแล้วก็อาหารมื้อเย็นนี่จะเป็นซีฟู้ดหมด
โอ้ ซีฟู้ด
เออ
แล้วก็ย่างตำห้าย่างครับ
ครับ
อืม
ห้าย่างก็เป็นซีฟู้ดที่ว่าชาวประมงในหมู่บ้านห้ากันได้มาแล้วก็มาส่งให้กับโฮมสเตย์หรือว่า
อืม อันนี้เราตกลงทุกโฮมสเตย์เลยว่าต้องอยู่ที่900
ร้านอาหารครับ ครับใช่
มาตรฐานกัน
คือถูกลั่งจะราคาเท้าเหมือนกันหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
พอเรามีกลุ่มของโฮมสเตย์แล้วกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนที่เราพูดคุยกันในเรื่องของกฎระเบียบในเรื่องของ
อืม
มาตรการของการท่องเที่ยวนี่เราจะคุยกัน
อืม อืม
ค่ะ
ทุกเดือนครับ
อืมครับผม
ก็อยู่ที่เราเหลือทุกใจที่ไม่ก็ผักกันได้เพราะว่าทุกทีมาตรฐานเดียวกันแน่นอน
โอ้ ครับ
ครับครับผมขอแนะนำในเรื่องของ
อ่า
ชื่อโฮมสเตย์ถูกลั่งของโกเรสครับ
ค่ะได้เลย
อ่าครับ
หลังนึงก็มาหลังแรกเลยจะเป็นของ คุณติ๋มโฮมสเตย์
คุณติ๋มโฮมสเตย์
ค่ะ
ครับแล้วก็มาของชมเลโฮมสเตย์ครับ
ชมเล
อืม
ครับ
แล้วก็มาโรงเตี้ยมโฮมสเตย์นี่ก็คือทางร้านอาหารแล้วก็ทางโรง
อ่าของ
โฮมสเตย์ด้วยครับ
ของปียิ่งนะที่เรามาได้พักนะคืนนี้โรงเตรียมโฮมสเตย์
ครับใช่ใช่ครับ แล้วก็จะมีบ้านกลางเล่โฮมสเตย์ครับ
บ้าน ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้ใหญ่เพลงโฮมสเตย์
อืม
แล้วก็จะมีข้องบ้านกงโฮมสเตย์ครับ
ครับ
แล้วก็ ครูนิดโฮมสเตย์
ครูนิดโฮมสเตย์
ครับแล้วก็มีเรือนปลาไก่โฮมสเตย์ครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ยังมี อยู่ทางส่วนตะวันออกระเบียงเลโฮมสเตย์ครับ
อืม
อืม
นี่ก็คือกาวฉือกาวแห้งแต่ว่า 12ถึง13ลังครับ
กล่าวชื่อนะครับพี่น้องท่านผู้ สามารถจะเลือกได้ครับท่านนายอำเภอครับมาที่ทางด้านของอำเภอเองได้มาเข้ามาพัฒนามาส่งเสริมการเพิ่นพื้นบ้างและก็ญาติท่านนายอำเภอได้บอกพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้นะครับให้มาเที่ยวที่เกาะแรดครับ
ครับ ครับก็ท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านผู้ชมทางต่างจังหวัดนะครับผมยินดีนะเชิญชวนนะครับทุกท่านมา
อืม
ชมมาเที่ยวนะครับมา ชิมนะครับมาช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับทางอำเภอเนี่ยเราทางราชการก็จริงแต่ว่าทำให้ผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะ
อืม อืม
รายได้เนี่ย เกิดกับชุมชนให้ได้มากที่สุดนะครับเราคิดถึงการท่องเที่ยวชุมชนนะครับให้มากกว่าการท่องเที่ยวระดับโลกระดับชาติก่อนอันนี้คือเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากที่แท้จริงนะครับและการเดินทางมาอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสะดวกสบายนะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยมาทาง
อืม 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 อืม
เครื่องบินสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนั่งรถยนต์มาเพียงแค่ชั่วโมงกว่าๆนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับก็มาถึงอำเภอดอนสักมาถึงกอแรดแล้วกอแรดก็มีสะพานนะครับสามารถเดินทางเชื่อมกับฝั่งแผ่นดินใหญ่ไม่
ไม่ต้องนั่งเรือข้ามเลยนะ
ไม่ต้องนั่งเรือ
ต้องนั่งเรือใหญ่นะครับได้ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงและทีนี้ถ้าเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวนะครับเราก็มีบริการลานจอดรถไว้ด้านนอกนะครับ
อืม
สามารถนั่งรถซาเล้งเข้ามาก็เป็นเสน่ห์อีกแบบนึงนะครับครับผมครับ
นี่หนังซาเล้งก็
ครับ
อืมค่ะอ่ะแล้วก็ให้ผู้ใหญ่ฝากสักนิดนึงค่ะเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวกอแรดกันเยอะๆค่ะ
ก็
ครับในนามของชุมชนบ้านกอเรสก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับมาเที่ยวกอเรสครับในเรื่องของการท่องเที่ยวของกอเรสของเรานี่ก็มีหลากหลายในหลายด้านครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิถีชีวิตของบ้านกอเรสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติชุมชน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาลเจ้า
อืม
แล้วก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็เราก็ยังมี กิจกรรมที่ว่าให้นักท่องเที่ยว สามารถทำร่วมกับชาวบ้านได้ เช่นว่าการทำปลาวง
ครับ
การทำขนมโบเกีย
อื ม
ค่ะ
การทำหมูหนาว
อืม
แล้วก็การลงเรือไปดูโลมาแล้วก็ท่องเที่ยวทางทะเลครับนี่ก็คือ
ครับ อืม
ความหลากหลายของกอเรสแล้วเราก็ยังมีในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่ชาว
ปัน
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
บ้าน
ครับ
ทำกันเองครับแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวสามารถ
อืม
มาซื้อมา ห้าไป
เป็นของฝาก
ครับ
กินไปซื้อเป็นของฝากได้ครับ
ได้นะ
ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเช้าวันนี้ถ้าเปิดแอปอะไรนะก็ไอ สื่อผ่านทางออนไลน์เนี่ยเจ้านี้น่าจะค่ายหมดนะครับ
อ๋อ
ครับครับ
รายการเพราะท่านผู้ชมเนี่ยว่าสนใจมาสินค้าที่นี้นะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าสนใจนะครับให้ท่านนายอำเภอบอกว่าของดีดอนซักมีมาว่าก็แรนะครับเชิญเที่ยวดอนซักด้วยครับ
ครับสำหรับอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่องเที่ยวชุมชนเรามีหมากว่ากอแรดนะครับเรามีวัดเข้าส่วนประดิษฐ์หรือวัดหลวงพ่อจอยนะครับเรามี
ค่ะ
อยู่ด้านล่างนะ
วัดดอนสักหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกในจักรวาลนี้ก็ว่าได้นะครับเรามีท่องเที่ยวชุมชนบ้านขามล้างนะครับเที่ยวลองแพชมปลาป่าใจเล่นนะครับอันนี้ก็ราคาถูกมากนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะมีท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับบ้านไร่ชัยนามฟาร์มนกนะครับ
อืม ครับ อืม
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มี ท่องเที่ยวเพื่อสร้างความสัมพันธ์ดีๆในครอบครัวก็คือนั่นคือฮักวิลเลจนะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลแล้วก็สวยงาม
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีชุมชนหาดนางกำนะครับที่ขึ้นชื่อ
อืม ครับ
นะครับด้วยแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ปลาหินนะครับคือเอาหินมาแกะสลักเป็นรูปปลาเป็นพันๆชนิดนะครั้บ
อืม ปลา โอ
ค่ะ
สวยงามมากครับนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนของอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งหมดครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมมีโอกาสนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวที่เกาะแรดแห่งนี้นะครับบอกเลยว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีการเดินทางก็สะดวกมาที่ท่านนายอำเภอท่านผู้ใหญ่บ้านกับน้องยอม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับพี่บอกเกรงมาที่นี่ตั้งแต่ไม่มีสะพานนะ
อืม
สิ่งที่สัมผัสได้ที่นี่คือ พี่น้องชาวบ้านเกาะแรดเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดียิ้มแย้มแจ่มใสให้การต้อนรับคนที่มาเยือนที่นี่
ค่ะ นั่นแหละ ใช่
โดยเฉพาะวันนี้นะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับโฮมสเตย์ที่ให้เราได้มาพักมาชิมบรรยากาศกัน
นั่นแหละค่ะ
มาชิมอาหารกันนะครับนั่นก็คือ
โรงเตี๊ยม
โรงเตี๊ยมโฮมสเตย์ 1 ใน9โฮมสเตย์ของเกาะแรดนะครับ
โฮมสเตย์นะคะ ค่ะ
และก็ทุกโฮมสเตย์เนี่ยของเกาะแรดต้องบอกมีคุณภาพเหมือนที่ท่านนายอำเภอบอกนะครับได้รับมาตรฐาน
ใช่ค่ะ มาตรฐานเดียวกันสองที่
มาตรฐานเรียนทองปีนะครับ
ค่ะ อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะทั้งท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านผู้ใหญ่กันนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะคะ
ครับ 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 ท่านนายอำเภอจักริดขว้างชนกฤษนายอำเภอดอนสักนะครับแล้วก็ท่านผู้วนัทแก้วออดครับผู้ใหญ่บ้านเกาะแรดครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ขอบคุณทั้งสอง
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละครับ